กระทรวงการอุดมศึกษา ระดม หนึ่งร้อยสี่ หน่วยงาน ร่วมมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Future Science Community for All ผลักดันประเทศไทยก้าวสู่การเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Future Science Community for All โดยมีการโชว์ไฮไลท์ของงาน ทั้งเรื่องของ เอ ไอ เรื่องอาชีพ สเต็ม แห่งอนาคต เรื่องชีวิตในทะเลทรายเป็นต้น การจัดงานภายใต้แนวคิด Future Science Community for All คือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาศักยภาพของประเทศ เตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนและประชาชน นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต โดยออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้ และสัมผัสกับวิทยาศาสตร์อย่างใกล้ชิด สามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Impact เมืองทองธานี
ในงานเราก็จะได้พบกับกิจกรรมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องแลบต่างๆนะคะ ที่มีให้เด็กทดสอบเรื่องของ High Technology ต่างๆนะคะ เรื่อง Metaverse นะคะ เรื่อง Immersive นะคะ เรื่องที่เด็กไทยหรือประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีนะคะ ได้เห็นเอ่อ เอ อาร์ วี อาร์ นะคะ ที่เราเห็นใส่แว่นกัน แล้วก็เหมือนอยู่ในเอ่อสถานที่อะไรสักแห่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้พบในงานนี้นะคะ แล้วก็ยังมีของขายอีกมากมายนะคะ ซึ่งกิจกรรมไม่ได้มีเฉพาะของเด็กนะคะ ของผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ที่จะพาน้องๆมานะคะ ก็มีกิจกรรมของผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แนวใหม่นะคะ ให้ท่านได้มาร่วมสนุกกันนะคะ